ครับ สวัสดีครับพี่น้อง อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เก็บขี้ยางอีกแล้ว เก็บขี้ยาง มื้อนี้ฝนก็ตก ฝนตกตลอดช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ยางก็บ่พอได้สิได้กรีดนะ ยางก็ได้บ่หลายดอก ยางได้ก็บ่เกินเที่ยวเด้อมื้อนี้ เที่ยวหนึ่งเด้ ยางบ่ได้หลายเด้พี่น้องเอ้ย ยางน้อยๆ หนึ่ง <laughs> มันฝนตกเด้ซั่น เฮ็ดจั่งใด มันก็เลยบ่ได้กรีด ถ้าฝนบ่ตกก็สิไคอยู่ นี่พี่น้อง ยางบ่ได้หลายเด้ ล่ะ ยังรอรถอยู่พี่น้องเอ้ย รอรถมาขึ้นเอาไปลานพุ้นแหละพี่น้อง ลานใหญ่พุ้นแหละ อีกจักหน่อยก็มาฮอดดอกรถก็ได้ รอจักหน่อยก่อน นี่ทางนี้ก็ได้ ยางบ่หลาย น้อยเดียว เดี๋ยวประมาณจัก 20 30 นี่ละ 30 กว่าถุง ท่านี่ยังบ่ได้เช็คเบิ่ง คนก็มาหมดคู่คนแล้วล่ะ มันบ่ได้กรีดเด้ เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มันฝนตก ขนาดหญ้านี่ยังบ่ได้ตัดนี่ ฮกขนาดเลยเด้เดี๋ยวนี้ หญ้าก็ได้ เพราะว่าบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาตัดเลย มีแต่ฝน ไปเฮ็ดนำยางนำกับปานนั้น หาเวลายากเติบอยู่ ช่วงนี้ ช่วงฟ้าช่วงฝนนี่ ป้าโธ่ ขนาดเลยอันนี้ยัดพิลึกอันนี้ เจ้านี่ ยัดหลายเติบ โอ้ โอ้ย เฮ็ดป้ายไว้พี่น้องเอ้ย แต่ละเจ้าละเจ้า มันจะง่าย ตอนสร้างนี่ สำบาย ยางก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย น้อยเดียว นี่ บ่คือยามหนาวเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยได้กรีด มันเป็นหยังดอก คันได้กรีดมันก็สิได้หลายกว่านี้อยู่ ดูดิ นี่เท่านี้แหละนี่ มื้อนี้ 20 30 ถุงประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ยาง โอ้ ทางพุ้น นี่ เอา รอรถก่อนพี่น้อง รอรถมาก่อน จะเอาขึ้นรถ เอา รถมาแล้วเอาขึ้นบาดนี้ เอา คือพับจังซี่ แปลงจุบเจือ แปลงจุบเจือ เออ
ได้
บ่ ได้บ่ 70 โล
ด่าเจ้าของ
ถุงนี่
ต้องย้ำมาทางเจ้ายกก่อน
เออ เออ ตูดไม้ไป ต้องท่อกัน เออ เอา
จะเขาหนักได้บัดดึงตัวนั้น
เอา โอ้ หนัก เจ้าของมันยังว่าหนักเลย <laughs> โอ้ย ป้าโธ่ 70-80 โลได้อันถุงนี่ หรืออาจสิ 100 ก็ว่าบ่ได้เนาะ 100 โลเนาะ เอา
ได้เท่าไหร่ 105 โลได้หรอ
โอ้ย เคยยัด
ตัวนี้ได้ 105 โล
โอ้ ถุงละ 100 โลบ่ธรรมดาเด้
น่าจะบักยิ่งถามเด้ ถามแต่ว่ายางได้จักถุงจักถุง
อ๋อ มันบ่เคย ก็ธรรมดาแล้วเนาะ
มันบ่เคยคิดเลยได้ว่าข้อยยัดซ้ำนี้ก็ได้ 300
<laughs>
มึงที่หลังมึงยัดหลายๆ ถุง สี่ห้าถุงเลย
ป้าโธ่ ได้บ่ยุ 100 ฮอดบ่ หรือ 80 ประมาณนี้เนาะ คิดว่าวะ กลัวบ่
แต่ของข้อยเขายังตีว่าเกือบ 80 เนี่ย
เว้าไป
105 โล
ป้าโธ่ ปานนั้นบ่
บ่ฮอด ลองมายก ประมาณ 80 ลองมายก ลองมายก
ประมาณนี้เนาะ ประมาณ ยอมอยู่ อันยัดได้นี่ ยอม เอาลองเบิ่ง เอาลองเบิ่ง เออ เอาผู้เฒ่ายอได้บาดนี่ขึ้นบ่ ลองดู เอา <laughs> โอ้โห โอ้ หนักขนาด โอ้ย ผู้แล้ว เป็นได เป็นตาฮอด 100 บ่ ฮอดเนาะ นั่น โอ้ หลายเติบสั่น
บ่ แบบเฮ็ดให้บักยิ่งเหลือเชื่อนะ สามถุงมันเป็นสามเหลือ
นี่ใครอยู่ นี่บ่หนักเท่าไหร่เนาะ
เอาได้หกถุง
60 70 50 60 ประมาณนี้
ตัวไปวะ กรีดยางรถเดียวนี่เบิด
หมด หมดรถนี่
นี่บ่แม่นธรรมดา
เอายัดจับเจือเด้อ เอามันหมดได้
70 พู้นแหล้ว
เอา โอ้ มาดิ โอ้ย เอาไปตันทางเขาละ เอา มันตันทางสอบ ค่าสอบ
โอ้ คำพาสองเนาะ
มาดิ
โอ้ หมอได้อยู่หรอก พัน
ได้หลายเติบอยู่เนาะ พูดอะ
1,500 เนาะ
หลายแต่ว่าไปเอาญาติน้องตานี่แหล้ว
<laughs> อ๋อ โอ้ ไปขอแบ่งแล้วบ่
แบ่งแล้ว
อ่าน
ปันคอไปได้เดี๋ยวนี้ คอขี้ยางมาใส่
ขอกรีด
ขอกรีด
ไปขอกรีดผู้นี้นะ
ไอ้เลย
นี่ครูน้อยๆ นะ
บ่พอ
เอา
เราไปพอดียางมอดไปเล่าพอดี
สอบถุงใหญ่ๆ หมดเลยละบาดนี้เนาะ มีแต่บัก 50-60 โล รอบเดียว รอบเดียว เอารอบเดียวเลย 30 กว่าถุงนี่ละ ประมาณนี้
ยาวแล้วมันบ่
แอวสูงเลย
จับใส่ จับใส่
เอา
บ่ได้เจ้าของ
บ่มัน
โอ้
มันบ่ยืด
พลิกกลับมา พลิกกลับมา
ของกันนะ ถ้าบ่ยัดอีหลีบ่ยืดได้ถุงฮะ
แม่น
ต้องยัดแน่นๆ อีหลี
มันจั่งยืดเนาะ
โอ้ กองของกัน
ไอ้เนี่ยมันออกข้างๆ มันเป็นหยัง มันคือเบลแต่ข้าง
ต่ำ
เตี้ยละว่ะ บ่
รุ่นมื้อนี้ได้ 50-60 โลอยู่ รุ่นนี้ใครอยู่
ยางอันนี้มันเหนียวมันยัดบ่ลง
ฮะ 70 บ่รุ่นนี้
ยัดยาว
โอ้ สิหมดแล้วบาดนี้ ว้าย บ่ขาดดอก 70-80 โล <laughs> พุ้นน่ะ แต่ละถุง
ไอ้คนยัดธรรมดา
เออ
สองสี่ถุงละ 300
เนาะ สี่ถุงนี่ 300 โล อาจสิแม่น อาจสิแม่นความเจ้า พุ้นน่ะ โอ้ หนักขนาดได้หันบ่ธรรมดา พุ้นน่ะ อ๋อ พอดีเที่ยวหนึ่ง
บ่ถึงก็ใกล้เที่ยงแหละ
พอดีเที่ยวหนึ่ง
แต่ว่าคนยังเก็บมาบ่เบิดนะแม่
หมดแล้ว
ตัวเที่ยวนึงพอเทิน
หมดแล้วนี่ เที่ยวเดียวนี่แหละ
โอ้ อันนี้
หมดพอดี เออ หมดพอดี โอ้ โอ้ มันได้เต็งขาได้ เจือได้ เออ เออ เอา มัดซะก่อนบาดนี้ เอา เต็มบาดนี้ เหลือเท่านั้นแหละ เหลือสองถุง หมด รอบนี้ พุ้นละ เอาไว้นัดหน้าพุ้นละบาดนี้ เจอกันอีก พุ้นละ เอา เอิบ มาดิ หมดเท่านั้นแหละ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ